สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับเราสองคนนะคะซึ่ง
เราสองคนกับอีกหนึ่งคัน
โอเค
ครับผมตัวนี้นะครับจะเป็น Backer รุ่น SPY นะ
ค่ะ
ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นตัวใหม่โฉมใหม่กันเลยทีเดียวนะครับมีอะไรหลายอย่างเพิ่มขึ้นมาและที่สำคัญครับตัวนี้นะฮะใครที่มองหาจักรยานเสือภูเขาเฟรมอลูแบบซ่อนสายแล้วไปเชื่อมแบบนี้นะและมีไซส์ 19 ให้คุณลูกค้าได้เล่นแล้ว
เป็นไซส์ที่เรียกได้ว่าหายากมากๆเลยนะไซส์19นะคะ
นะ มาดูสเปคเลยดีกว่าตัวนี้คุ้มยังไงดียังไงมาดูนะครับอย่างแรกเรื่องของตัว
ค่ะ
เฟรมที่เหมือนชื่อเมื่อกี้นี้แต่เป็นคือเฟรมจักรยานเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นเฟรม 29 ER นะครับผม ให้ดูงานตัวสีก่อนงานตัวสีของเขาเนี้ยบมากๆนะเป็นไงตัวนี้ตัวสี
สีตัวนี้นะคะสีสันสะดุดตามากๆและที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือสีเทาเข้มฟ้านั่นเองนะคะเป็นสีใหม่จากรุ่นนี้เลยนะคะรุ่น SPY นะคะ
สีสวยเกรดสี metallic เนี่ยเรียกว่าอุตสาหกรรมรถยนต์เลยนะ
ใช่
สวยงามมากๆนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็งานซ่อนสายก็เป็นเชื่อมของเขานี่นะมาดูข้างบน
เก็บงานดีมากๆเลยนะคะ
นี่เรียกว่า เหมือนคาร์บอนเลยงานนี้จริงๆตัวนี้นะครับทำออกมานี่กับ
Wow.
Backer ตัว SPY ตัวนี้ต่อมาดูเรื่องของตัวอุปกรณ์กันบ้างนี่
สเต็มนั่นเองค่ะ
stem ตัวแฮนด์ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอลูมิเนียมมาให้เลยนะครับผม ไม่ต้องกลัวเรื่องของการเป็นสนิมเลย ต่อมาถัดอีกที่นึงเรื่องของตัวชุดขับจะเป็นตัว Shimano Deore ตัวใหม่เนาะ22 speed ตัวนี้ปั๊มเบรกของเขาก็จะเป็นตัว Shimano เหมือนกันนะครับตัวนี้เรียกได้ว่าเข้าคู่เข้าเซตกันมาเลยทีเดียวสีดำเข้มขรึมเลยตัวนี้มาด้านล่างนิดนึงเรื่องของตัวโช้ค นี่ตัวโช้คตัวนี้นะครับก็ยังมาในโทนสีเขาเรียกว่าสีดำเข้มนะครับผมตัวนี้นะเป็นโช้คลมขนาดไซส์29นะครับผม
ปรับล็อกได้ด้วยนะคะรุ่นนี้
ตัวโช้คจริงๆถ้าซื้อแยกๆเนี่ยมีราคาไม่ต่ำกว่า 2-3,000 บาทเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ
ตัวนี้ Backer ก็จัดมาให้เลยนะครับผม ดีไซน์สวยมากๆเลยนะครับ ต่อมาเมื่อกี้เราไปเรื่องของชุดเกียร์แล้วก็มาดูเรื่องของตัวสับจาน
สับจานนะคะสับจานตัวนี้นะคะทาง Backer เขาจัดให้เลยนะคะเป็น Shimano Deore M5001 นะคะ
เป็นตัวปีใหม่เลยนะครับผม นี่ครับสับจานมีตัว side swing แบบนี้นะฮะเขาเรียกว่าเป็นตัวเวอร์ชันล่าสุดเลยสวยงามน่าใช้พร้อมตัวเฟรมที่ทำมาแบบมารองรับ
ค่ะ
เนาะ match เข้ากันดีจริงๆเลยนะครับตัวนี้เดินลงมานิดนึงตัวของตัวจาน่า ตัวนี้จาน่าก็จะเป็นอย่างที่บอกตัวนี้เป็น22 speed ก็คือจะมีเฟืองหลัง 11 จาน่า2ใบ
ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เหมาะกับใครนะครับ22ก็ ใครที่เป็นมือใหม่หรือเขาเรียกว่าอยากหารถจักรยานที่เขาเรียกออกกำลังกายปั่นเชิงท่องเที่ยวตัวนี้นะครับมีเกียร์ให้เล่นเยอะเลยถึง22 speed นะครับผม แล้วตัวใบหน้าที่ใส่มาคือจะเป็นขนาดทดอยู่ที่ 36/26 ฟันนั่นเองนะครับผมเป็นของแบรนด์
ค่ะ
Prowhell คือแบรนด์นี้แบรนด์ดังเลยนะ
ค่ะ
กะโหลกก็ให้เป็นกะโหลกกลวงด้วยนะครับ ลื่นๆกันเลยทีเดียว ตัวต่อมาตัว Shimano ตัวสุดท้าย
ตีนผีของเราเป็น Shimano Deore M4120 นะคะ
นะ match เข้าคู่กันมาเลยทีเดียวนะครับผมตัวนี้ สวยงามน่าใช้เลยต่อมาเรื่องของตัวเฟืองกันบ้างตัวนี้นะก็จะเป็นเฟืองสวมนะครับผมขนาดใบให้มาเท่าไหร่ตัวนี้
11 46 ฟันค่ะตัวนี้นะคะ
46นะครับใครที่เรียกว่าถ้าเกิดขึ้นเนินขึ้นสะพานนะเหลือๆเลยยังไม่ต้องไปอัปเกรด ตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับผมดีมากๆเลยนะฮะเรื่องของอัตราทดแล้วก็ตัวเฟืองที่ให้มาเนี่ยตัวนี้ก็เป็นเฟืองเกรดสูงด้วย เพราะด้านหลังของเขาเนี่ยจะเป็นตัว Spider Crankset เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นอลูมิเนียม
ค่ะ
น้ำหนักเบานะฮะแล้วก็เป็นเกรดสูงเลยนะครับผม ต่อมาเรื่องของตัวดุมล้อบ้างดุมล้อตัวนี้ก็จะเป็นตัวล้อแบริ่งอยู่แล้วนะครับผมค่ายแบเกอร์
ลื่นๆเลยนะคะ
นี่คือแกะกล่องนะไม่ได้ไปปรับเปลี่ยนหรือโมเลยนะครับมาเดิมๆอย่างนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
ลื่นมากๆเลยนะครับเป็นตัวล้อแบริ่งทั้งหน้าหลังเลยนะครับผมแบบ6แบริ่งนั่นเอง โอ้ ไหลๆจริงๆตรงนี้ ต่อมา ดุมไปแล้วมาเรื่องของตัวขอบล้อกันบ้าง นี่ขอบล้อตัวนี้ครับ จะเป็นขอบล้ออลูมิเนียมนะฮะ2ชั้นนะครับผม ตัวขอบนี้ก็คือจะมีความโค้งมนคือเรียกว่าดึงตัว คุณสมบัติของที่เป็นตัวขอบคาร์บอน
คาร์บอนมาเลยค่ะ
นะครับผม คาร์บอนที่เขาทำขอบโค้งของมนหนึ่งเรื่องของการแหวกอากาศแหวกลมได้ดีขึ้นนะฮะ การเขาเรียกว่าผ่านพวกสิ่งกีดขวาง และความดีไซน์ความสวยนี่คือต้องยกให้เขาจริงมันดูสวยขึ้นดีไซน์ดูดีขึ้นจริงๆนะครับผม สวยมากๆเป็นขอบล้อรูน้ำหนักเบาด้วยตัวนี้พร้อมคู่กับยางที่เป็นตัว CST Jack Rabbit นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ขนาดวงล้อก็อย่างที่บอกเป็น29เนาะตัวยางที่ให้มาคือจะเป็น29คูณ 2.10 นั่นเองนะฮะผม ดอกยางก็ถือทำออกมาได้เขาเรียกว่ากำลังดีนะครับดอกยางให้ดูดอกยางนิดนึง ดอกยางเขาเรียกเป็นดอกยางแบบเซมินะครับจะไม่สูงมากนะฮะ ปั่นทางเรียบจะไม่ดังจะไม่หอนจนเกินไปแล้วก็ปั่นทางขรุขระหรือกันลื่นได้เป็นอย่างดีนั่นเอง เป็นเขาเรียกกลางๆนะ
ค่ะ
ใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยตัวนี้มีกี่สีบ้างตัวนี้
ตัวนี้นะคะจะมีสีสีด้วยกันเลยนะคะสีที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะจะเป็นสีเทาเข้มฟ้านะคะแล้วก็จะมีสีเทาปูนส้มค่ะ ดำแดงนะคะแล้วก็แดงดำนะคะรุ่นนี้จะมีทั้งหมด3ไซส์นะคะมีไซส์ 15.5 17 และ 19 นั่นเองนะคะน้ำหนักนะคะตัวนี้บวกลบอยู่ที่ 12.7 กิโลกรัมนะคะชั่งจากไซส์ 15.5 นั่นเองนะคะ
น้ำหนักดีเลยตัวนี้เนาะ ส่วนเรื่องราคาเป็นยังไงบ้างตัวนี้
จากราคาปกตินะคะ 22,000 บาทนะคะไม่ขายค่ะเหลือเพียงแค่ 15,900 บาทเท่านั้นเองนะคะ
100บาท นะลองไปเทียบสเปคดูครับเฟรมอลูมิเนียมซ่อนสายลบรอยเชื่อมชุดเกียร์
ค่ะ
Deore 22 speed โช้คลมนะแล้วก็ ชุดล้อที่เป็นแบริ่ง กับราคา 15,900 คุ้มมากๆนะ
คุ้มมากและไซส์ 19 คือหายากมากๆเลยตอนนี้
ใช่ครับผม ใครที่ตามหาไซส์19แล้วก็อยากลองเสือภูเขานะเฟรมอลู ไม่ต้องกลัวเป็นสนิมแบบนี้ลองดูครับกับ Backer SPY ไปดูตัวจริงได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือใครไม่รู้ว่าตัวแทนจำหน่ายอยู่ที่ไหนทัก inbox เข้ามานะครับผมเดี๋ยวทางแอดมินเราจะตอบให้นะครับเองฝากไว้ด้วยกับ Backer SPY ตัวใหม่ล่าสุดของปีนี้เลยคุ้มจริงๆครับผม